สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นการเรียนสัปดาห์ที่สาม นะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณ นะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ คุณครูก็จะ สอนในการเขียนโปรแกรม ในทุกๆคาบนะครับ วันนี้เป็นคาบที่สามคุณครูก็จะให้เขียนโปรแกรมที่ห้านะครับ เป็นโปรแกรมที่ห้าสัปดาห์ที่แล้วเราเขียนโปรแกรมที่สี่ไปนะครับ คือโปรแกรมนี้ คือโปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรม แปลงปีพศ เกิดให้เป็นปีคริสตศักราชเกิดใช่ไหมครับ ซึ่งเราได้ส่งในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมแบบทางเลือกกันนะครับ เราจะเขียนโปรแกรมแบบทางเลือกกัน ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าโปรแกรมแบบทางเลือกลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือจะมีการให้เลือกเงื่อนไขออกไปทางใช่หรือไม่ใช่ นะครับ แบ่งออกไปซ้ายกับขวา แล้วก็จบโปรแกรมสิ้นสุด อันนี้เรียกว่าเป็นโปรแกรมแบบทางเลือกนะครับ จะพิเศษนิดนึง จะเขียนซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง จากแต่เดิมเป็นแบบลำดับนะครับ จากบนลงล่างก็ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวเรามาดู เงื่อนไขหรือโจทย์ของโปรแกรมที่ห้ากันนะครับ ครูแก้ใหม่ ตรงนี้เป็นโปรแกรมที่ห้านะครูใส่ผิด อ่ามาดูสไลด์นี้ครับ สไลด์นำเสนอโปรแกรมที่ห้า โปรแกรมที่ห้าเป็นโปรแกรมลักษณะแบบทางเลือกนะครับ ก็คือไม่เลือกฝั่งใช่กับฝั่งไม่ใช่ คราวนี้โจทย์โปรแกรมมันเขียนมาว่า ถ้าต้องการ เขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขนะครับ โดยให้ผู้ใช้ป้อนใช่ไหมครับ เพราะนั้นผู้ใช้ตรงนี้เป็น input ละป้อนข้อมูลเข้า input พอป้อนข้อมูลเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ โปรแกรมทำหน้าที่ประมวลผล นะครับ ประมวลผลเรื่องอะไรว่า ประมวลผลว่าเลขที่ได้มานั้นมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่า ยี่สิบ นะครับ เพราะในตรงนี้เป็นส่วนของของกระบวนการ process นะครับ process นะครับ process พอ process มันประมวลผลเปรียบเทียบตัวเลขแล้วว่าไอ้ค่าที่พิมพ์ผ่านมาทางคีย์บอร์ดเนี่ยมันมากหรือน้อยกว่า ถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ ให้แสดงผลออกมาหน้าจอว่าค่านั้นน้อยกว่า ยี่สิบ แต่ถ้าค่าไหนเปรียบเทียบแล้วมากกว่า ยี่สิบ ให้แสดงผลออกหน้าจอว่าค่านั้นมากกว่า ยี่สิบ เพราะนั้นตรงนี้เป็น out ใช่ไหมครับ แสดงผลหน้าจอ out นะครับ ตรงนี้ก็เป็น out output output นะครับ เพราะนั้นจากกระบวนการโจทย์ตรงนี้นะครับ นักเรียนแบ่งแยกได้แล้วนะครับว่า input คืออะไร คือป้อนข้อมูลเข้าโดยผู้ใช้ผ่านคีย์บอร์ด นะครับ process ก็คือเอาตัวเลขที่ป้อนมานั้นมาเปรียบเทียบกับ ยี่สิบ นะครับ ถ้าได้ผลลัพธ์เปรียบเทียบว่าว่าน้อยกว่าให้แสดงผลน้อยกว่า ถ้าได้ผลลัพธ์เปรียบเทียบมากกว่าให้แสดงผลว่ามากกว่า จากตรงนี้นะครับ เราตีโจทย์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาโจทย์ไปเขียนผังงานออกแบบโปรแกรมกันนะครับมาดูผังงานจะเป็นอย่างไร ผังงานที่ได้นะครับแรกเริ่มเลยต้องเริ่มจากอะไรครับสี่เหลี่ยมอะไรมาก่อนลูกเริ่มต้นโปรแกรมสี่เหลี่ยมอะไรครับ สี่เหลี่ยมมุมมนอ่านะครับก็ต้องเริ่มต้นโปรแกรมก่อนเพราะนั้นสี่เหลี่ยมมุมมนนี้เป็นตัวบอกว่าเริ่มต้นหรือสิ้นสุดโปรแกรม นะเมื่อเริ่มต้นมาแล้วลำดับต่อไปก็คือจะเป็นกระบวนการ input ใช่ไหมครับกระบวนการ input กระบวนการ input ในที่นี้คือรับข้อมูลเข้าโดยให้ผู้ใช้พิมพ์ตัวเลขลงไปผ่านคีย์บอร์ด เพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารกับผู้ใช้ก่อนถูกไหมครับสื่อสารกับผู้ใช้ก่อนว่าเราจะให้ผู้ใช้พิมพ์ตัวเลขลงไปหนึ่งจำนวนเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ใช้สัญลักษณ์นี้ครับ ดินสอ รูปดินสอของเรานี้หมายถึงว่าแสดงออกหน้าจอ นะครับแสดงออกหน้าจอในนี้คือ ให้ขึ้นคำว่าโปรดใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวนอ่ะครูไปแก้โปรดใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวน อืมเดี๋ยวเผื่อคนใส่มาเยอะ โปรดใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวนนะครับ อ่าแบบนี้เป็นรูปดินสอแบบนี้ครับอ่ะใส่ไปการเขียนผังงาน ก็ได้ขนาดแบบนี้นะครับโปรดใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวนนะครับอาจจำนวนนั้นอาจจะเป็นร้อยล้านก็ได้อาจจะเป็นหนึ่งล้านอาจจะเป็นหนึ่งแสนอาจจะเป็นสิบอาจจะเป็นยี่สิบอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ ใส่ตัวเลขมาหนึ่งจำนวน อันนี้เป็นรูปดินสอเพื่อที่ขึ้นหน้าจอได้รู้ว่าอันนี้เป็นการแสดงผลหน้าจอนะ เมื่อแสดงผลหน้าจอบอกให้ผู้ใช้ใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวนแล้วลำดับต่อไปก็คือจะเป็นการรับค่าตัวเลขที่พิมพ์มาผ่านคีย์บอร์ด เพราะนั้นสัญลักษณ์ในการรับค่าในที่นี้ก็คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมคางหมู นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูเพราะนั้นตรงนี้นะครับจะเป็นกระบวนการแรกของระบบ coding ระบบการทำงาน programming ของคอมพิวเตอร์ก็คือกระบวนการ input นะครับ input กระบวนการ input รับข้อมูลเข้านั่นเองนะครับแจ้งให้พิมพ์แล้วก็รับบันทึกค่าที่พิมพ์มานะครับ เมื่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการถัดมา เมื่อเรารับค่าตัวเลขมาได้แล้วเราต้องเอาค่าตัวเลขนั้นไปเปรียบเทียบใช่ไหมครับไปเปรียบเทียบกับเลขอะไรครับยี่สิบ ใช่ไหมไปเปรียบเทียบกับเลขยี่สิบว่าค่าที่ได้มานั้นมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบ ถูกไหม มากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบเพราะฉะนั้นเจ้ากระบวนการนี้เรียกว่ากระบวนการประมวลผล แบบทางเลือก นะครับแบบทางเลือกประมวลผลแบบทางเลือกก็จะใช้ สัญลักษณ์ รูปเลขาคณิตสัญลักษณ์ไหนครับท่านเรียนจำได้สัญลักษณ์อะไร
สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดครับ
ถูกต้องนะครับข้าวหลามตัดก็ต้องมา เพราะนั้นข้าวหลามตัดมานะครับ เพราะนั้นกระบวนการนี้เรียกว่าเป็นกระบวนการ process แต่เป็นกระบวนการ process ไม่ใช่ คิดคำนวณ เรียงลำดับธรรมดา เป็นกระบวนการ process แบบที่ว่าเลือกครับ เลือกไปทางใช่กับทางไม่ใช่ ก็จะใช้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นะครับ ถ้าประมวลผลแบบเลือกแบบใช่ไม่ใช่สองทางใช้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แต่ถ้าเป็นกระบวนการประมวลผลแบบธรรมดา ไม่มีทางเลือกอะไรก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับอ่ะ ในที่นี้เขียนไปเลยว่าค่าที่ได้มากกว่า ยี่สิบ หรือไม่นะครับ ก็คือให้ programming มันตรวจสอบว่าเลขมากหรือน้อยกว่านะครับ ถ้ามากกว่า จะตอบว่าใช่ นะครับ ถ้ามากกว่าจะตอบว่าใช่ programming จะไหลมาทางซ้ายครับ คือฝั่งใช่ และขึ้นหน้าจอรูปดินสอมาว่ามากกว่า ยี่สิบ เห็นไหมแสดงผลทันที เป็นรูปดินสอมารับ แสดงผลว่าอะไรมากกว่า ยี่สิบ แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วตัวเลขที่ได้มานั้นมีค่าน้อยกว่า มันจะไปฝั่งขวาครับ ตอบว่าไม่ใช่ เพราะนั้นจะขึ้นหน้าจอแสดงผลว่าน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ น้อยกว่า ยี่สิบ ถ้ามันไม่ใช่มันจะมาทางขวา และขึ้นแสดงผลหน้าจอรูปดินสอว่าน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ก็จะคือมาแล้วที่ครูบอกไปนะครับ ตรงนี้ input อ่ะครูเขียนสั้นๆนะ in เมื่อรับข้อมูลกระบวนการแล้วกระบวนการนี้ทั้งหมดครับ ก็จะเป็นกระบวนการอะไรครับ ประมวลผลก็คืออะไร process นะประมวลผล process เพราะนั้นมาสองกระบวนการแล้ว เราจะเข้าสู่กระบวนการที่สามกระบวนการสุดท้ายคือการกระบวนการอะไรลูก output กระบวนการ output ตรงนี้ครับครูเขียนเลยมาเองโทษที กระบวนการ output คือตรงอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ก้อนนี้ output จะอยู่ก้อนนี้ ก้อนรูปดินสอ ตรงนี้เป็น output นะครับ คือแสดงผลออกทางหน้าจอ ส่วนก้อนนี้เป็น process นะครับ ส่วนสองก้อนนี้เป็น input นะครับ input นะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะ ไปรวมโปรแกรมนะครับ และสิ้นสุดจบโปรแกรม นะมาถึงตรงนี้ใครสงสัยไหมครับ ในส่วนของการออกแบบผังงาน โปรแกรมที่ห้าตรวจสอบตัวเลขว่ามากกว่าหรือน้อย กว่า ยี่สิบ นะครับ มีใครสงสัยไหม
ไม่สงสัยครับ
ไม่มีนะครับ กระบวนการนี้เป็นผังงานแบบทางเลือกนั่นเองนะครับ ที่เราเคยเรียนไปแล้วตอนเทอมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาผังงานตรงนี้นะครับ ไปทยอยเขียนทีละระดับ ไล่ตั้งแต่บนลงล่างทีละบล็อกนะครับ จนจบ โปรแกรม โดยไปเขียนใน Scratch ออนไลน์นะครับอ่ะตอนนี้นักเรียน Scratch ออนไลน์พร้อมแล้วใช่ไหม ทุกคนมีแล้วเรียบร้อยนะ เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นย้อนกลับไป Scratch ออนไลน์กัน คุณครูเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็น Scratch ออนไลน์นะครับครูเขียนชื่อโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับบนหัวกระดาษ ชื่อโปรแกรมแนมเนมว่า โปรแกรมที่ห้าตรวจสอบตัวเลขถูกไหมนักเรียนเขียนด้วยนะก่อนจะเขียนโปรแกรมเขียนชื่อข้างบนให้เรียบร้อยแบบคุณครูตรงนี้นะครับแบบคุณครูตรงนี้ อ่าเขียนโปรแกรมที่ห้าตรวจสอบตัวเลขแล้วเรามาดูครับผังงานอันแรกที่เราต้องทำก็คือเริ่มต้นใช่ไหมครับเริ่มต้นสี่เหลี่ยมมนๆฉะนั้น เริ่มต้นในโปรแกรม Scratch เราไปเอาบล็อกคำสั่งชุดที่ชื่อว่าอะไรครับ
เมื่อคลิกธงเขียวครับ
ไปเหตุการณ์ใช่ไหมครับสีเหลืองอ่อนไปชุดคำสั่งเหตุการณ์และไปเลือกบล็อกเมื่อคลิกสีเขียวเอามาใส่ ครับ ตรงนี้เราก็จะได้บล็อกแรกแล้วนะครับทำเหมือนกันทุกโปรแกรมแหละ ตั้งแต่โปรแกรมที่หนึ่งถึงโปรแกรมที่ห้ามาก็เริ่มต้นด้วยบล็อกนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราไปดูผังงานต่อครับที่เราจะทำก็คือ ใส่รูปดินสอนะครับรูปดินสอก็คือการแสดงผลขึ้นหน้าจอแล้วก็เขียนขึ้นไปว่าโปรดใส่ตัวเลขจำนวนที่หนึ่งนะครับหนึ่งจำนวนเพราะนั้น แสดงผลหน้าจอโปรแกรม Scratch ใช้รูป ควบคุมชื่อว่าอะไรครับปุ่มอะไรครับ รูป
ถามคุณชื่ออะไรและรอครับ
ไปที่
ตรวจจับครับ
ปุ่ม ตรวจจับสีฟ้า ไอ้ตรวจจับสีฟ้านะครับคือถามถามเพื่อที่จะให้ได้คำตอบเพราะนั้นถามเพื่อจะให้ได้คำตอบก็คือ ใช้สีฟ้าครับ ถามและรอนะครับ เอาปุ่มถามและรอมาใส่นะครับแต่เราไม่ได้ถามชื่อใช่ไหมในที่นี้เราถามว่า โปรดใส่ ตัวเลขนะครับเพราะนั้น พิมพ์ไปเลย โปรดใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวน อันนี้ ครับ ถามก่อนเพื่อที่จะให้ผู้ใช้ป้อน ข้อมูลผ่านคีย์บอร์ดลงมาเมื่อถามเสร็จแล้ว เราจะไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปครับเริ่มต้นจบแล้วนะครับ ถามใส่ตัวเลขแล้วขึ้นหน้าจอถามแล้วขั้นต่อมาก็คือขั้นนี้คือรับค่าตัวเลขจากผู้ใช้สี่เหลี่ยม ค้างหูนะครับรับค่าตัวเลขจากผู้ใช้ ขั้นตอนนี้รับค่าตัวเลขจากผู้ใช้เราจะไปเขียนใน Scratch ว่าอย่างไรดีครับรับค่าตัวเลขจากผู้ใช้
ตัวแปรครับ
ไปที่เราต้องตั้งค่าตัวแปรถูกต้องครับไปที่ปุ่มควบคุมสีน้ำตาลชื่อว่าตัวแปร แต่ก่อนที่เราจะกำหนดค่าให้มันจำคำตอบผ่านคีย์บอร์ดเราจะต้องสร้างตัวแปรเพื่อที่จะมาเก็บค่า ตัวเลขที่พิมพ์ผ่านคีย์บอร์ดนั้นด้วยถูกไหมครับเพราะนั้นเราจะต้องสร้างตัวแปรก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นโปรแกรมทุกโปรแกรมนะครับเรียนสังเกตดูตั้งแต่โปรแกรมที่หนึ่งมาจนถึงโปรแกรมที่ห้าเนี้ยนักเรียนจะต้องสร้างตัวแปรมาเก็บค่าเสมอถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้มันจำค่าฉะนั้นเราต้องไปสร้างครับสร้างตัวแปรเอาไว้เก็บค่าที่จากคีย์บอร์ดครับกดสร้างครับ กดสร้างนะครับที่ตุ่มตัวแปรแล้วตั้งชื่อตัวแปรครับตามค่าที่มันเก็บไว้ในที่นี้ก็คือค่าอะไรลูกตัวเลขละกันอ่ะตัวแปรชื่อว่า ค่าตัวเลขชื่อตัวเลขละกันครับ อ่ะ ตัวเลขนะครับกดตกลงครับ คราวนี้เราก็จะมีตัวแปรขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ชื่อว่าตัวแปรตัวเลขนะครับ เมื่อเราได้ตัวแปรตัวเลขแล้วเดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวแปรตัวเลขเนี่ย เก็บค่าที่ผู้ใช้พิมพ์จำนวนผ่านคีย์บอร์ดลงมานะครับ เพราะนั้น เราต้อง ไปเลือกกำหนดค่าครับบล็อกกำหนดค่าในที่นี้คือเลือกบล็อกตั้งค่าเป็นครับเลือกบล็อกตั้งค่าเป็นมาวางต่อครับ คล้ายๆกับโปรแกรมที่หนึ่งเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราทำมาเนี่ยแทบจะ pattern เหมือนกันเลย นะครับ นะครับ ตั้งค่าเป็นนะครับตั้งค่าเป็นตั้งค่าอะไรเลือกครับตั้งค่าตัวแปรที่ชื่อว่าตัวเลขนะครับตั้งค่าตัวแปรที่ชื่อว่าตัวเลข เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับโลกตรงนี้ต้องเป็นอะไรที่สืบเนื่องมาจากสีฟ้า
เป็นคำตอบครับ
ใช่ครับ ตั้งค่าตัวแปรตัวเลขเป็นคำตอบเพราะนั้นเราไปที่ตรวจจับสีฟ้าครับไปชุดตรวจจับสีฟ้า แล้วก็ไปเลือกบล็อกคำตอบครับ คำตอบที่โยงมาจากถามสีฟ้าข้างบนใช่ไหมเนี่ยก็จะเป็นตอบ เก็บค่าอยู่ในตัวเลขแล้ว นะครับเพราะนั้นคำตอบที่เราถามในสีฟ้าด้านบนนี้ก็จะมาเก็บค่าในคำตอบที่เป็นตัวเลขตัวแปรที่เราสร้างขึ้นตรงนี้เองนะครับ นะครับ อ่ะ ตรงนี้สำเร็จนะครับ รับค่าจำค่าจากคีย์บอร์ดอยู่ในตัวแปรตัวเลขแล้วไปดูในบล็อก เขียนออกแบบต่อนะครับ ที่เราเขียนออกแบบนะครับเริ่มต้นเรียบร้อยใช่ไหมครับ ถามใส่ตัวเลขเรียบร้อย กำหนดค่าคีย์บอร์ดลงไปในตัวแปรตัวเลขแล้วเรียบร้อยอ่ะสามขั้นตอนนี้จบ คราวนี้มาสู่ขั้นตอนนี้ครับ ประมวลผลแบบทางเลือก ข้าวหลามตัด นะครับ ประมวลผลแบบทางเลือกข้าวหลามตัด นักเรียนยังไม่เคยใช้นะครับ เจ้าบล็อกนี้ใน Scratch เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าไอ้ตัวประมวลผลแบบทางเลือกข้าวหลามตัดเนี่ยใช่กับไม่ใช่เนี่ยเราจะใช้บล็อกอะไรใน Scratch ออนไลน์ดี โอเคนะ ตรงนี้ไปดูพร้อมกัน
ไปที่ควบคุมครับ
ไปที่ชุดคำสั่ง อะไรดี
ควบคุมครับ
ไปที่ชุดคำสั่งควบคุมสี เหลืองเข้ม นะครับ แล้วนักเรียนมาดูบล็อกครับ มันจะมีบล็อกต่างๆให้เราใส่ ให้เราไปเลือกบล็อก เงื่อนไขครับ ไอ้บล็อกรอก็ว่าไป ไอ้บล็อกทำซ้ำนี่คือวนใช่ไหมครับ ไม่เกี่ยว แต่ตอนนี้เราต้องการ ที่จะประมวลผลแบบเงื่อนไขใช่กับไม่ใช่ เพราะนั้นนักเรียนจำนะครับบล็อกที่เอาไว้ใช้ประมวลผลแบบเงื่อนไขใช่ไม่ใช่เนี่ยจะมีบล็อกถ้าแล้วครับ ถ้าแล้วหนึ่งชั้น กับบล็อกถ้าแล้วสองชั้นมีมิฉะนั้นมาด้วย เจ้าสองบล็อกนี้นะครับจะเอาไว้เขียนโปรแกรมที่ประมวลผลแบบทางเลือกหรือข้าวหลามตัด เลือกซ้ายใช่เลือกขวาไม่ใช่ประมาณนั้น นะครับในโปรแกรมนี้ก็เป็นทางเลือกเหมือนกันคือถ้ามากกว่ายี่สิบให้ไปฝั่งใช่ ถ้าน้อยกว่ายี่สิบให้ไปฝั่ง ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาเอาบล็อกนี้นะครับ มาเป็นส่วนของ process ประมวลผลกัน อ่ะ ดึงบล็อกนี้มาเลย ถ้าแล้วครับชั้นเดียวพอเอาถ้าแล้วชั้นเดียวมาวางต่อเลยครับ คราวนี้จะเป็นบล็อกของการประมวลผลถ้าแล้วนักเรียนเห็นบล็อกตรงกลางใช่ไหมครับ ถ้าแล้วตรงนี้ มันจะเป็นการประมวลผลทางคณิตศาสตร์ใช่ไหม แต่ไม่ใช่บวกไม่ใช่คณิตศาสตร์ลบไม่ใช่คูณไม่ใช่หาร แต่การประมวลผลเชิงคณิตศาสตร์แบบนี้คือเอามาเปรียบเทียบเฉยๆว่าเลขที่รับมานั้นน้อยหรือมากมากหรือน้อยกว่ายี่สิบ เพราะนั้น ไอ้พวกกระบวนการทางตัวเลขครูบอกไว้แล้วสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเอามาลบใช่ไหมกระบวนการทางเลขลบ ในที่นี้เราเอามาเปรียบเทียบคณิตศาสตร์เพราะนั้นไปตัวดำเนินการสีเขียวครับ ตัวดำเนินการสีเขียวนักเรียนเห็นไหมครับมันจะมีทางคณิตศาสตร์อยู่ ในที่นี้เราเอาตัวดำเนินการที่เปรียบเทียบมากกว่า หรือน้อยกว่าใช่ไหมครับ อันนี้ครูไปเอามากกว่าครับไปเลือกบล็อกดำเนินการสีเขียวมากกว่ามาครับดึงบล็อกมากกว่าเอามาใส่ครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหม ประมวลผลแบบมากกว่าน้อยกว่าเปรียบเทียบคณิตศาสตร์เหมือนกันอ่ะไปเอาตัวดำเนินการมา พอได้ตรงนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้สูตรคำนวณได้เลย อะไรมากกว่าครับ ในโจทย์ไปดูในแปลนที่เราวางแผนไว้คือค่าที่ได้มากกว่า ยี่สิบ หรือไม่ เพราะนั้นเรามาใส่เลยครับ ค่าที่ได้ก็คือตัวแปรที่เรารับค่าจากคำตอบไปใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราไปเอาตัวแปรตัวเลขมาครับ ไปที่ชุดคำสั่งตัวแปรสีน้ำตาล แล้วไปเลือกตัวแปรตัวเลขครับ ไปเอาตัวแปรตัวเลขมาวางเลยในบล็อกข้างหน้าเครื่องหมายมากกว่า มาแล้วเห็นไหม ถ้าตัวแปรตัวเลขมากกว่าเท่าไหร่ครับ ในโจทย์เราบอกว่าเราคำนึงถึง ยี่สิบ เท่านั้นใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่า ยี่สิบ ใส่ไปเลยครับ อืม ถ้าตัวแปรตัวเลขมากกว่า ยี่สิบ แล้วให้ทำยังไงครับ ถ้าตัวแปรตัวเลขมากกว่า ยี่สิบ แล้วให้ทำยังไงอ้าวกลับไปดูบล็อกนะครับ ถ้าตัวแปรตัวเลขมากกว่า ยี่สิบ แล้วทำยังไงอ้าวกลับไปดูแผนผัง ถ้ามากกว่าให้มาทางไหนโลก ให้มาทางใช่แล้วตอบขึ้นแสดงผลหน้าจอว่ามากกว่า แต่ถ้าน้อยกว่าให้ไปทางฝั่งไม่ใช่ และแสดงผลหน้าจอบอกว่าน้อยกว่า ยี่สิบ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา coding ใน Scratch กันเลย แน่นอนใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่า ยี่สิบ ให้พูดว่าการพูดนักเรียนก็ไปที่รูปลักษณ์สีม่วงครับ ให้ Scratch มันพูดแสดงผลหน้าจอพูดว่าไปที่พูด บล็อกคำพูดมาใส่ครับ ตรงกลางนะ ใส่ตรงกลางเลย ถ้าตัวเลขตัวแปรมากกว่า ยี่สิบ ให้พูดว่า ก็ตามที่เราออกแบบผังงานไปเลยครับ มากกว่า ยี่สิบ อ่ะ เขียนไปเลย อืมให้พูดว่ามากกว่า ยี่สิบ หน่วงสัก สิบ วินาที อ่ะ เห็นนะ ให้หน่วงเวลาพูดทิ้งไว้สัก สิบ วินาที แต่ถ้าเงื่อนไขมันไม่ได้มากกว่า ยี่สิบ ให้พูดว่าไปเลือกบล็อกคำพูดสวัสดีมาอีกรอบครับ แต่อยู่ข้างนอกนะ ให้ใส่ไปข้างนอก ให้พูดว่าน้อยกว่า ยี่สิบ ก็หน่วงเท่ากัน สิบ วินาที จะได้เห็น อ่ะ นะ ตรงนี้ จบ เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่เป็นเงื่อนไขนะครับเราใส่เงื่อนไขไปเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ผลลัพธ์ที่จะให้มันแสดงผล นะครับถ้าผลลัพธ์นั้นใช่จะอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในกับถ้าแล้วแต่ถ้าผลลัพธ์นั้นไม่ใช่ให้ออกมาข้างนอกครับมารับข้างนอกแบบนี้เห็นไหมอันนี้คือถ้าใช่ให้พูดว่ามากกว่ายี่สิบถ้าไม่ใช่ให้พูดว่าน้อยกว่ายี่สิบออกมาข้างนอก ตรงนี้จบนะครับนักเรียนลอง ไปแสดงผลลัพธ์ รันโปรแกรมดูเลยครับ ว่าถูกต้องดีหรือไม่นะครับ อ่ะลองเลยนะ เขียนเสร็จแล้วนะลองไปธงเขียวครับกดธงเขียว แมว Scratch พูดว่าโปรดใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวนอ่ะกูใส่เลยหนึ่งแสน กด enter อ่ะแมว Scratch ก็พูดว่ามากกว่ายี่สิบ นะถูกต้องนะอ่ะลองทดสอบลองน้อยกว่าบ้างดิ กดธงสีเขียวด้านบน แมวถามว่าโปรดใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวนคุณลองใส่เลขสามดิปึ๊บ กด enter ปึ๊บแมว Scratch ก็พูดว่าน้อยกว่ายี่สิบ อ่าลองใหม่ ครูลองใส่ สิบเก้าจุดเก้าเก้าดิโอ้โหมีเก้าเก้ามีทศนิยมด้วยนะกด enter ครับ มันก็จะพูดว่าน้อยกว่ายี่สิบเห็นไหมสิบเก้าจุดเก้าเก้าน้อยกว่ายี่สิบ แต่ถ้าเกิดครูใส่ไปยี่สิบล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้น้อยกว่า
จะได้น้อย
มันไม่ได้มากกว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะแห้งไหม ถ้าครูใส่เลข
มันจะบอกว่าน้อยกว่าครับ
ถ้าครูใส่เลขยี่สิบเลยมันจะบอกว่าอะไร น้อยกว่ายี่สิบ นะแสดงว่าโปรแกรมเรายังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
มันบั๊ก
เออ ยัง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 ไม่สมบูรณ์เพราะนั้นเดี๋ยวลองมาดูที่เราจะแก้อะไรกันได้ไหมเพื่อที่จะให้มันสมบูรณ์ ถูกไหม แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็นักเรียนลองไปคิดดูนะครับว่าถ้าเราจะให้มันใส่ตัวเลขยี่สิบไปด้วยและมันบอกว่ามีค่าเท่ากับยี่สิบเราจะต้องทำยังไง ถูกไหมเราจะต้องทำทำยังไง นะครับ มันมีวิธีอยู่ ครูใบ้ให้ ให้นักเรียนไปที่ปุ่มควบคุม และไปเลือก บล็อก นี้ครับ สองชั้นถ้าแล้วและมี และมีมิฉะนั้นด้วยนะครับ และมีมิฉะนั้นด้วย ถ้านักเรียนใส่บล็อกนี้ไปนะ นักเรียนจะสามารถใส่ค่า ยี่สิบ ไปได้อีกค่าหนึ่ง แต่วันนี้คุณครูสอนเท่านี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าโปรแกรมหน้าครูจะใช้บล็อกเงื่อนไขแบบนี้สามชั้นมีมิฉะนั้นมาด้วย เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ในคาบถัดไป คาบนี้เอาเท่านี้ก่อน โอเคไหม เอาเท่านี้ก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
เอาเท่านี้ก่อน อ่ะ ตามนั้นทำได้เสร็จเสร็จครบทุกคนไหมโลก
เสร็จแล้วครับ
วันนี้โปรแกรมที่ห้า
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ เสร็จแล้วนักเรียนไปเซฟครับ เลือกแฟ้มนะครับ เลือกเมนูด้านบน เลือกแฟ้ม แล้วก็เลือกคำสั่งบันทึกทันที อ่า ไปดูในโฟลเดอร์งานของนักเรียนสิครับ โฟลเดอร์หน้าชื่อของนักเรียนเนี่ยด้านบนนะครับ มีโปรแกรมเซฟไว้แล้วหรือไม่ โปรแกรมที่ห้า
เสร็จแล้วครับ
ครับ เซฟไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ กดเข้าไปครับ โปรแกรมที่ห้า เซฟเข้าไป ย้อนกลับเข้ามา ให้นักเรียนแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอเอาเป็นเหมือนครูเลยนะ แบบนี้เลย ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ แบบนี้ ที่ครูขึ้นหน้าจอให้ดูเนี่ยแบบนี้แหละ อ่ะ แคปหน้าจอให้เห็นนะครับ บางคนส่งมาให้เห็นชื่อ มุมขวาบน ชื่อนักเรียนนะครับ เจ้าของโปรแกรม แล้วก็ให้เห็นชื่อโปรแกรมตรงกลาง แล้วก็เห็นตัวบล็อกที่ coding ตรงนี้ชัดเจน สามส่วนนะครับ ไม่ crop ซูมเฉพาะมุมใดมุมหนึ่ง ครูจะเห็นทั้งโปรแกรมแบบนี้นะครับ ถ้าส่งมาแคบๆ ครูจะให้คะแนนน้อย เพราะครูสันนิษฐานว่าเธอไปก๊อปปี้คนอื่นมา แต่ถ้าเธออยากได้คะแนนเต็ม เธอส่งมาแบบขยายหน้าแบบที่ครูทำให้ดูแชร์หน้าจอตอนนี้แหละ ครูจะอยากจะซูมดูอะไรครูซูมดูเอาเองได้ เพราะนั้นจะมีชื่อ
คุณครูคะแต่หนูตั้งชื่อมั่วค่ะ
ตั้งชื่อมั่วหนูก็บอกครูครับ ว่าชื่อที่นักเรียนตั้งมาตรงกับเด็กชายเด็กหญิงอะไร ทักไลน์ครูมา ครูจะได้มีบัญชีอยู่ว่า ถ้ามีบัญชีตรงนี้อยู่ขึ้นชื่อนี้แสดงว่าเป็นของเด็กหญิงเด็กชายคนนี้ ใครก๊อปปี้ไปก็ไม่ได้คะแนนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครครอปมาไม่เห็นทั้งทั้งหมดส่วนครูตรวจให้คะแนนเหมือนกันครับ แต่ครูให้แค่ครึ่งเดียว เพราะผิดเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าเกิดส่งมาครบแบบนี้มีชื่อมีอะไรพวกนี้ครบองค์ประกอบครบเอาไปเลยครับเต็ม โอเคนะอ่ะเพื่อที่จะป้องกันคนที่ขี้โกงนะครับอ่ะโอเคอ่ะวันนี้มีใครจะถามอะไรครูเพิ่มไหมครับ ในส่วนของโปรแกรมที่ห้าตรวจสอบเปรียบเทียบตัวเลขมากกว่าน้อยกว่า
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีเพียงพอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อ และเดี๋ยวออกจากห้องซูมไปครูจะโพสต์อัลบั้มส่งงานนะครับ เขียนว่าโปรแกรมที่ห้าตรวจสอบตัวเลข วันนี้ครูโพสต์ไว้สามอัลบั้มแล้วนะครับใครบกพร่องตรงไหนนักเรียนไปใส่อัลบั้มเพิ่มในส่วนที่โปรแกรมที่ยังไม่ส่ง เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ส่ง การสอนย้อนหลังนะครับตั้งแต่โปรแกรมหนึ่งถึงโปรแกรมที่ห้าให้ไปด้วย นักเรียนก็ไปดูนะครับ โอเคเดี๋ยวครูเช็คชื่อนักเรียนก่อนนะครับ วันนี้เข้ามาสามสิบสี่คนนะครับเข้ามาสามสิบสี่คน พับหน้าจอก่อน โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวรอครูเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง